ถ่ายรูปก่อนได้ไหม ถ่ายรูปไปไหนอะ เรียกกล้องมายังถ่ายรูปไปก่อน ถ่ายรูป
ไปเลยเจ้า เจ้า
ทางวิดีโอกล้องไปไหน
ครับ ครับผม
จ้าจะได้แล้ว ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนชักกล้องไปไหนวะน่ะ
นาคเลยยังไม่มาเลย
ไปไหนกันหมดล่ะ
รอนาคมาก่อนพี่
ไก่ไม่ได้มาเหรอ
ไปสิ
ไปนู่นเก๊
มองกล้องนะครับ
2 3
ยืนเรียงหน้ากระดานเลยนะครับเรียงหน้ากระดานครับ โอเค ครับมองกล้องนะครับ1 2 3รูปนะครับ มาถ่ายรูปเลยมา
Two ทดสอบ ทดสอบ one two เฮ้เฮ้เฮ้เช็คทดสอบ two สวัสดีครับ check one two three เฮ้ one two three เสื้อในสีขาวหน้าใส่หมวกนะครับไปรับได้ตรงนั้นเลยนะฮะสำหรับแขกผู้เกียรติที่เดินทางมานะครับที่ทำโทรศัพท์ร่วงนะครับ เช็คทดสอบ check two สวัสดีครับสวัสดีเช็คเฮ้ two
Two two check one two three check 1 2 check one two check ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 check check one two three check 1 2 3 4 check check one two two check two 1 2 check check 1 2 1 2 check check 1 2 3 4 5 check one two two three check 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 one two ข้างหน้ามาแล้วครับ check one two check 1 2 1
2 Check one check two ทดสอบ check เฮ้ two two สวัสดีครับ check one check check two two เมื่อสุริยนต์ยาม จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา จะยากจะจนอดจะทน น้องพี่ และแฟน
ถ่ายรูปกับผู้ใหญ่ก่อนครับถ่ายรูปกับนาคสักหน่อยครับไปได้เลยครับไปเป็นทีมได้เลยครับหลายคนได้ครับเข้าเลยครับ
ครับก็สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วกันนะครับเดี๋ยวที่นี้ ก็ขอพวกเราลองซาวกันสักครู่แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะพบกับพวกเรานะฮะ วันซาวซิสเต็มนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีผมไปแล้ว ไม่แพ้แล้ว
สวัสดีครับสำหรับแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับที่กำลังเดินทางเข้าสู่โต๊ะอาหารสักครู่แล้วกันนะฮะกับเราทีมงานของบนซาวนครสวรรค์นครยาวแล้วกันครับ ในช่วงนี้ให้อาจารย์ดนตรีนะครับรับประทานสักครู่แล้วกันครับ ไปฟังสดนตรีจากท่านอาจารย์วิกสองผลงานเพลงแล้วก็พบกับจะเจอกับพวกเราบรรยากาศยามเย็นกับพวกเราบนซาวนครสวรรค์ครับ
ที่เราได้ร่วมทาง จนถึงวันนี้ มันเป็นเพรา ฉันเอง ยังดีไม่มากพอ ทั้งที่เธอขอไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใคร ดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูก แล้วที่เธอเลือกเขา มาทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบ ที่ดี ที่เธอว่าฉัน ปวดหัวแค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ ว่าเธอ ความจริงที่ฉันกลัว กลัวการไม่มีเธอ กลัวถึงวันนี้มันเนิ่นนาน เพียงคำว่า
รออยู่ใช่ไหมรออยู่มาครับนี่เลยรออยู่รออยู่ ยืนรอตรงนี้ก็ได้ครับจะได้เห็นกันจะได้รู้จักกัน
ไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไป แปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้ว ทำถูก แล้ว ที่เธอเลือกเขา ทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูก แล้ว ให้ใจของฉัน ปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เดินจากฉันไป มีคนที่พาไปถึง
มาผู้ใหญ่ชวนถ่ายรูปด้วยครับ น้อยเขาบอกอยากถ่าย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
มาเนี่ยครับลงพื้นที่ได้เลยครับ
ถ่ายเลยต่อ
ฉันไว้ ตรงกลางทางวาดไว้ ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูก แล้ว ให้ใจของฉัน ปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เด ขอบคุณเสียงปรบมือครับผมหนึ่งงานเพลงและเช่นไป sound check สักเพลงสองเพลงสามเพลงแล้วกันนะครับผมเป็นสายงานเพลงร่วมสมัยครับผมหนึ่งงานเพลงนี้แล้วกันนะจากศิลปินนี่เลยคำว่า peace นะครับ
อ่างของกวนใจหน่อยให้ใครไปเอาลูกนาคสองคนมา
เอาใจวัยรุ่นก่อนแล้วกันในช่วงแรกนะจ๊ะ
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดเมื่อเดียวนี้ตอนที่เราจ้องตากันมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา ใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คมตาลงแล้วหันหลังกลับ คนเดียวเดินไปคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว สวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยนะครับ แต่แล้ว ฝันก็สลายไปในพริบตา เดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คงตาลงแล้วหันหลังกลับ บอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความ ไม่ให้ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ก้มตาลงแล้วหันหลังกลับ ออกใจไม่เป็น
ผู้ใหญ่ไม่มาเลยก็จอไว้กว่า
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ไม่เป็นไรไม่ว่า ครับมองกล้องนะครับ1 2 3
ครับผม
เอาได้เลยครับ
เช็ค
จำได้ไหมน่ะ จำได้
สวัสดีครับสำหรับแขกผู้เกียรติท่านที่ก้าวที่กำลังเดินทางเข้างานในสู่ช่วงนี้แล้วกันนะครับ นี่เราตัดหางไปเรื่อยๆกันนะฮะในช่วงนี้ครับเบรกแรกเบรกช้าๆนะครับกับเราทีมงานมาสาวนครสวรรค์ครับสิ่งที่ช้ากันไปเรื่อยๆแล้วกันครับช่วงนี้กับบรรยากาศแดดร่มลมตกแล้วกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณมาระดับทีมงานของทวีซาวกระไดฟ้าด้วยแล้วกันครับบ้านสักของทัพเปียกนะฮะ ซิงเกิลแรกกันก่อนช้าๆครับกับนักร้องหนุ่มสุดหล่อประจำทีมงานครับ